คือจะเป็นลัคนาราศีเดียวกันดาวจรก็อยู่เหมือนกัน ภพภูมิที่อยู่ก็เหมือนกัน ทายเหมือนกันเลย ไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะบริบทแห่งดวงดาวเนี่ย ไม่เหมือนกันครับแต่ละคนเนี่ยก็มีชะตาเป็นของตนเองเขาเรียกว่าดวงใครดวงมันก็ว่าได้อะนะฮะฉะนั้นศุกร์มาอยู่อย่างเงี้ย มาดีมาร้ายล่ะนะครับ อ้าวอะไรล่ะจะบอกฉันได้ล่ะว่ามาดีมาร้ายก็ลอง ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนมิถุนายนนะครับ ลัคนาราศีตุลเนี่ย ดาวประจำตัวท่านก็คือดาวศุกร์นี่ครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้ ศุกร์มาอยู่ในราศีเมษนะครับ ภพปัตตนิครับ ปัตตนิแปลว่าอะไรปัตตนิแปลว่า คู่ครองคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญาครับนะการที่ตัวคุณมาอยู่อย่างเนี้ย อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าลัคนาราศีตุลนะฮะ คุณเนี่ย มีเหตุปฏิสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับคู่ครอง คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาครับนะฮะทีนี้สัมพันธ์เนี่ยสัมพันธ์ดีสัมพันธ์ร้ายล่ะอันนี้สำคัญนะ คือจะเป็นลัคนาราศีเดียวกันดาวจรก็อยู่เหมือนกัน ภพภูมิที่อยู่ก็เหมือนกัน ทายเหมือนกันเลย ไม่ได้ครับเพราะอะไรฮะเพราะบริบทแห่งดวงดาวเนี่ย ไม่เหมือนกันครับแต่ละคนเนี่ยก็มีชะตาเป็นของตนเองเขาเรียกว่าดวงใครดวงมันก็ว่าได้อะนะฮะฉะนั้นศุกร์มาอยู่อย่างเงี้ย มาดีมาร้ายล่ะนะครับ อ้าวอะไรล่ะจะบอกฉันได้ล่ะว่ามาดีมาร้ายก็ลองใช้วิชารักษา จับดูนะว่าพระศุกร์วันนี้เดี๋ยวนี้มาอย่างไรนะครับ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรี กาลกินีครับนะฮะหากเป็นทักษะทั่วๆไปก็คือบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรีนะครับเจ็ดในแปดส่วนเนี้ย เป็นทักษะที่ดีครับนะเท่ากับว่าพระศุกร์วันนี้เดี๋ยวนี้ของฉันอ่ามะเร็งดวงชะตาฉันเนี่ย มาดีแฮะอันนี้ก็ทายดีกันไปสำหรับตุลคนคนนั้น นะ ยกเว้นบางคนแม่ พระศุกร์เป็นกาลีซะนี่ยังไงอะเล็งดวงชะตาฉันเท่ากับว่าอะไรฮะกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ้าวเริ่มไม่ดีขึ้นมาแล้ว ตุลคนนั้นก็จะเป็นอย่างนั้นครับอันนี้พอเข้าใจในเบื้องต้นนะฮะทีนี้แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยมาดีมาร้าย ท้ายคลิปก็จะมีวิธีการหาทักษะให้ใครอยากทราบก็ไปเรียนรู้เอา นะครับเมื่อเรียนรู้แล้วคุณก็จะรู้ว่าอ่าตอนเนี้ยในเดือนมิถุนาเนี่ย ศุกร์มาดีมาร้าย ดาวอื่นด้วยนะจะรู้ทั้งหมดเลยนะไม่ใช่รู้แค่ศุกร์นะรู้ทั้งหมดว่า องค์ไหนมาดีองค์ไหนมาร้ายนะฮะตรงไหนดีตรงนั้นดีตรงไหนร้ายตรงนั้นก็ร้ายล่ะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ นะฮะทีนี้ วิชาทักษะเนี่ยก็เป็นวิชาเล่มหนึ่งนะฮะโอ้โหให้ไปเรียนโอ้โหก็อย่ารู้ ไม่เกินสามชั่วโมงครับ ในการเรียนรู้เอาแค่มาดีกับมาร้ายเนี่ย ไม่เกินสามชั่วโมงครับคุณจะรู้ว่าอ่าดาวเนี่ยองค์ไหนดีองค์ไหนร้ายนะฮะอ๋อวิชาทักษะง่ายเปล่าครับ วิชาทักษะก็คือวิชาเล่มหนึ่งแหละครับมีความยาก ทัดเทียมกับทุกๆวิชาเรียนกันเป็นปีอ้าวไหนบอกสามชั่วโมง เอาแค่มาดีกับมาร้ายเนี่ย ไม่เกินสามชั่วโมงรู้แต่ถ้ารู้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดลึกซึ้งอันนั้นผมว่าก็คงเป็นปีอย่างนี้เป็นต้นเท่ากับว่าเราเอาแค่มาดีมาร้ายนี่นะเราแค่ดูคำทำนายผมแล้วก็เอ๊ะจับว่าดาวไหนดีดาวไหนร้ายเนี่ยไม่เกินสามชั่วโมงคุณจะรู้ทีนี้จะเข้าใจได้มากขึ้นเอาละ หากพระศุกร์มาดีอ่าพระศุกร์มาดีบริวารอายุเดชศรีมูละอุสาหะมนตรีมาดีขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าเกิดเรื่องดีๆขึ้นแล้วล่ะ เช่น คุณไปอยู่ในภพปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเฮ้ย ได้เจอได้เจอคู่ครองอันนี้ก็ถ่ายได้นะได้เจอได้เจอคู่ครองอันนี้ก็ถ่ายได้หรือมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคู่ครองแล้วเกิดเรื่องดีๆขึ้น นะเหมือนกับฉันกับคู่ครองอ่ะ เรามาทำอะไรร่วมกันนะดีๆอ่ะ อันนี้ก็ถ่ายได้ครับหรือ ไม่ใช่คู่ครองเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้าก็ได้นะหรือคนที่มีติดต่อสื่อสารด้วยอ่ะก็ได้นะ เพื่อสิ่งดีงามอะไรบางอย่างครับอันนี้ถ่ายได้เต็มปากครับ นะฮะยกเว้นพระศุกร์เป็นกาลีขึ้นมาโอ้โหอันนี้เรียกว่าถ้าศุกร์กาลีนะฮะตกภพคู่ครองเล็งดวงชะตาก็ระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองระวังทะเลาะเบาะแว้งระวังอาเป็นว่า ระวังมีปัญหาต่อกันก็แล้วกัน อันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะหรือคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้าคนที่ฉันไปปฏิสัมพันธ์ด้วย ระวัง มีปัญหาต่อกันอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะทีนี้ ถ้าเป็นคู่ครองอย่างเดียวล่ะ เกณฑ์นี้เหมือนกับพระศุกร์ไปอยู่ในราศีเมษเนี่ย ในช่วงมิถุนายนเนี่ยพิตุลเนี่ย คุณอาจจะเรียกว่าคนที่ไร้คู่อยู่ ก็มีเกณฑ์ว่าจะเจอคู่อันนี้ก็ได้ถ้าพระศุกร์ดีคู่นั้นก็คงจะดีแหละอ่ะถ้าพระศุกร์เป็นกาลีก็ระวังเจอเจอเป็นไงฮะมีปัญหาอะไรบางอย่างติดติดขัดขัด อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าถ้าดีเจอกันคุยกันราบรื่นถ้าไม่ดีเป็นกาลีเจอกันเหมือนกับมีเหตุแบบไม่ถูกอกถูกใจนานาประการอะแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่นะรายในรายละเอียดอะไม่เหมือนกันนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ก็ได้คือเอาสรุปว่า ถ้าเป็นกาลี เจอกันไม่สมหวังละ นะถ้าศุกร์ดีเจอกันสมหวังละอย่างนี้เป็นต้นครับพระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ยท่านยังมาจากพฤษภด้วย ภพ มรณะนะมรณะอะไรละมรณะมรณะแปลว่าจากไปก็ได้ครับ นะมรณะแปลว่ามรดกตกทอดก็ได้ครับมรณะเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ก็ได้ครับนะหากพระศุกร์ดีล่ะอ่ะจากไปจากไปดีได้ด้วยจากไปดีได้ครับอาจจะเรียกว่า ลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายนเนี่ย คู่ครองกับคุณเนี่ยมีเหตุให้ห่างเหินอ่ะแต่พระศุกร์มาดีนี่ ก็เป็นคงคงจะเรียกว่าห่างเหินแบบดีๆอ่ะเช่นเขาเดินทางไปกินตำแหน่งหรือเขาต้องเดินทางไกลเพื่อไปทำอะไรให้เกิดผลประโยชน์ต่างๆนานา อันนี้ก็ทายได้ครับ นะอันนี้ก็ทายได้ครับหรือ ห่างเหินลูกค้าเก่าหรือคนที่เคยติดต่อมานานแล้วอ่ามันสัมพันธ์ถึงเรื่องเก่าๆที่เคยทำเอาไว้ด้วยนะ กลับมาเจอมาเจอ แล้วก็ให้คุณต่อกัน อันนี้ก็ทายได้ครับอันนี้ก็ทายได้แต่ถ้าเป็นกาลีอ่าถ้าเป็นกาลีนะฮะเหมือนกับอันนี้ก็ต้องระวังถ้าเป็นกาลีระวังอะไรฮะ ระวังมีปัญหาต่อกัน แล้วยังไง ได้ห่างเหินกันบ้างละอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เรียกว่าจากไม่ค่อยดีอ่าห่างเหินนะนะหรือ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  เจอคนรักใหม่ แล้วยังไง ไม่ใช่ก็เลยห่างเหินไงไม่เอาดีกว่าอ่าไม่เอาดีกว่าอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะนะฮะ ทีนี้มันเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้เรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้อาจจะเรียกว่าเรื่องเก่าหรือคนเก่าก็ได้ คนเก่ากลับมาเจอใหม่อ่าไอคนเก่าไอ้ใช่คนเก่ากลับมาเจอใหม่ถ้าดีอืม เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะที่รักอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้อ่ะ <laughs> นะเท่ากาลีล่ะอ่ะคนเก่าเฮ้ยเราจบกันไปแล้วกาลีเนี่ยมาเจอกันอีก ยังตามมารังควานอะไรฉันอีกหรืออันนี้ก็ทายได้ครับอย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ไหนเรามาดูการเงินของลัคนาราศีตุลกันก็คือดาวอังคารนี่แหละครับ นะการเงินคุณเนี่ยพิจิก อังคารคุณเนี่ยนี่อังคาร นอกจากเป็นเงินเป็นทองคุณแล้วยังมาจากราศีเมษเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันก็คือปัตตาเนียคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาไม่อยู่ในราศีสิงห์ภพลาภะอ่ะลาภะแปลว่าอะไร ลาภะแปลว่างอกเงย ลาภะแปลว่าผลประโยชน์นะนะ เหมือนคำทำนายที่เรียกที่ที่คุยไว้แต่แรกอะนะถ้าดี คู่ครองอาจจะมีเหตุห่างเหินเพื่ออะไรฮะเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างอ่ะห่างเหินเนี่ยอาจจะไปกินตำแหน่งเลยก็ได้อ่ะได้ผลประโยชน์ไหมล่ะหรือไปทำธุระไกลๆหลายๆวันเพื่ออะไรฮะ เพื่อผลประโยชน์ของเราอ่ะของเธอแต่ทีเนี้ยของเราแล้ว <laughs> ของเราแล้วถ้าถ้าอะไรแย่ๆของเธอถ้าอะไรดีๆของเรา <laughs> ของเราอ่าอันนี้ได้ได้นะเพื่อห่างเหินเพื่ออะไรเพื่อผลประโยชน์อันดีงามของเรานะครับนะงอกเงยคืออะไรฮะ คุณไปอยู่ในภพ อ่า คู่ครองเนี่ย คนไม่มีคู่งอกเงยไงฮะคู่ครองมาคบงอกเงยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรฮะ คนไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์ว่าลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนาก็มีเกณฑ์จะได้คู่ครองละครับงอกเงยอ่ะจะมีคู่มากขึ้นอ่ะอันนี้ล่ะครับนะอันนี้ล่ะครับหรืออาจจะเรียกว่าคนเก่ากลับมาคบกันใหม่อ่าถ้าอังคารไม่เสียด้วยนะถ้าอังคารไม่เสียศุกร์ไม่เสียอังคารไม่เสียนะเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่หรือคนเก่ากลับมาและอะไรฮะปฏิสัมพันธ์กันให้ดีคราวนี้คราวนี้เราจะไม่ทะเลาะกันแล้วนะตัวเองอ่ามาอยู่งอกเงยเนี่ยงอกเงยดีงามความสัมพันธ์นี้กลับคืนสู่สภาวะปกติเรียกว่าอืมดีเรื่องคู่ละอ่านะจะเป็นคนไม่มีคู่ก็ดีเรื่องคู่คนมีคู่แล้วก็ดีเรื่องคู่หรือจากกันไปกลับมาเจอกันใหม่ก็ดีเรื่องคู่ ได้หมดนะ ศุกร์มาดีอังคารมาดี อย่าลืมนะทักษะมีแปดทักษา ฉะนั้น กาลีจะมีเพียงหนึ่งเดียวฉะนั้นพระศุกร์กับอังคารจะดีพร้อมกันไม่ใช่เรื่องแปลก นะไม่ใช่เรื่องแปลกเกิดขึ้นได้ไม่ยากด้วยใช่ป่ะ เจ็ดในแปดส่วนดีเท่ากับว่าดาวดีเจ็ด เกเรหนึ่งอ่าน่าเป็นกาลีอะเกเรหนึ่งอารมณ์อย่างนี้ครับนะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเอาเรื่องเงินอย่างเดียวมาคุยนะหรืออ่าอันนี้อีกนิดนึง ปัจจุบันนี้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเป็นยังไงฮะ ให้ผลประโยชน์งอกเงยดีงามทางการเงินอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะครับ แต่ถ้าศุกร์เสียหรืออังคารเสียนี่เรียกว่าระวังคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเป็นยังไงล่ะ ลูกค้าก็ได้นะหรือคนปฏิสัมพันธ์ด้วยนะ เสียหายหมดแล้ว ด้านผลประโยชน์เสียผลประโยชน์หมดเลยอ่ะ หุ้นส่วนคนนี้ลูกค้าคนนี้คนที่ปฏิสัมพันธ์คนเนี้ย กาลีนี่หนึ่งในนี้กาลีนี่เสียหายหมดแล้วผลประโยชน์ฉันถ้าดีเขาก็ให้คุณงามความดีด้านผลประโยชน์แก่คุณแหละ อันนี้ทายได้ครับนะเท่ากับว่าอังคารเนี่ย เฉพาะถ้าอังคารดีๆเนี่ยอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยภพลาภะเนี่ย ในเดือนมิถุนาลัคนาตุลเนี่ย ผมว่าเงินคุณไหลดีนะไหลแบบอืม มีเหตุแบบว่าฮะ มีเหตุแบบว่าดีงามทางการเงินอ่ะ จริงนะมีเหตุดีงามทางการเงินอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีของลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนาเลยนะฮะอย่าให้อังคารเสียนะเพราะอะไรฮะถ้าอังคารเป็นกาลีขึ้นมา งอกเงยอะ ทรัพย์สินเงินทองที่กำลังจะงอกเงยเป็นไงเป็นกาลี ได้เดือดร้อนเรียกว่าจะทายตีลังกากลับ ถ้าอังคารดีเงินทองไหลดีครับตุลถ้าอังคารเสีย ระวังเงินทองผลประโยชน์ที่มีอยู่ติดขัดชมัดญาติเลยโอ้โหติดขัดเลยหรืออาจจะบอกว่า ระวังคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานำความเดือดร้อนทางการเงิน มาให้กับคุณอันนี้ก็ได้ครับหากอังคารเสียหรือศุกร์เสียตรงนี้ก็ทายได้ครับนะอันนี้เรื่องเงินในเรื่องงานฉันซิ การงานของลัคนาราศีตุลเนี่ย ก็คือดาวจันทร์เจ้าเรือนที่ราศีกรกฎวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นยังไงฮะ จันทร์เนี่ยไม่มีในนี้เลขสองไทยไม่เขียนทำไมถึงไม่เขียนล่ะ ไม่เขียนก็เพราะว่า พระจันทร์ท่านเดินเร็วครับ พระจันทร์ท่านเดินเร็วตุล ทายการงานจรเนี่ย อันนี้เรียกว่าต้องทายแบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียกว่าวัดตัวตัดก็คือของใครของมันเพราะอะไรฮะ จะมาทายจรอย่างนี้เสียไม่ได้เพราะพระจันทร์เดินราศีละสองวันครึ่งวันที่ผมไม่เขียนก็เพราะเหตุนี้แหละ วันนี้สมมติวันนี้อยู่กรกฎมะรืนก็อยู่สิงห์อีกสองวันครึ่งอยู่ ที่กันไปเรื่อยๆในหนึ่งเดือนหรือยี่สิบแปดวันพระจันทร์จะเดินรอบจักร เท่ากับว่าผ่านซะทุกภพภูมิผ่านซะทุกเรื่องแต่อะไรฮะ แต่เราทายแบบว่า คือทายเฉพาะการเนี่ย ต้องทายแบบชี้เลยเงี้ยถึงจะรู้เรื่องได้ครับ นะแต่ถ้าทายจรเนี้ย ผมทายวันนี้สมมติอยู่กรกฎเนี้ยอยู่เป็นเกษตราธิบดีผมก็ทายอย่างเกษตรแต่พออะไรฮะพอคนมาฟังคลิปหนึ่งผมลงครั้งหนึ่งหนึ่งเดือนเกิดวันที่เขามาฟังไม่อยู่ในมังกรล่ะ นะมาอยู่ในมังกรล่ะนะฮะเป็นปลาเงี้ย เออ แต่เขาอาจจะไม่เสียก็ได้เป็นป่าเพราะอะไรฮะเพราะ จันทร์ท่านเดินเร็วฉะนั้นเรื่องราวที่เดินเร็วๆเนี่ย มันต้องจับกันอีกแบบหนึ่งคือจะมาทายจรแบบเนี้ยไม่ได้สังเกตอะคนที่เป็น เอฟ ซี ผมจะรู้ว่าผมไม่เคยเขียนดาวจันทร์เพราะท่านเดินเร็วจะมาชี้แบบ ลวกๆแบบเนี้ย ไม่ได้เด็ดขาดครับไม่ได้เด็ดขาดครับนะฮะนะฮะอ่ะ เราไม่รู้ คือในเมื่อไม่ได้ทายเรื่องการงาน แต่เราทายอย่างอื่นทดแทนกันได้ไหมได้ นะเช่นดาวอื่นที่อยู่เนี่ยเขาว่าอย่างไรเดี๋ยวมันก็จะอนุมานพอได้ว่างานฉันช่วงนี้เป็นอย่างไรอย่างเช่นตรงเนี้ย ถ้าพูดถึงการงานคุณเนี่ยคุณก็ลองดูสิตัวคุณอยู่ในปัตตานีแสดงว่าคุณจะต้องประสานงานกับอะไรใครบางอย่างอ่ะ มันทัดเทียมกับการงานไหมใกล้เคียง เอามาร่วมพิจารณาได้ไหมได้ นะเช่นฉันทำงานงานจะราบรื่นไหมก็ดูพระศุกร์สิถ้าพระศุกร์ดีเป็นไงติดต่อกับฝั่งตรงข้ามอ่ะคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาลูกค้า พระศุกร์ดีแสดงว่าอะไรฮะ ฝั่งตรงข้ามก็ไหลลื่นดีเออการงานก็น่าจะไหลลื่นดีไหมอนุมานอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมได้ได้ได้ครับนะฮะมันมีวิธีการ อีกหลายหลายอย่างครับในการพิจารณาดวงของแต่ละคนครับนะอ่ะเรามาดูดาวอื่นกันนะครับ เริ่มจาก พระราหูก่อนแล้วกัน พระราหูเนี่ย เป็นเจ้าเรือนที่ราศีกุมภพปุตตะครับอ่าเห็นไหมปุตตะก็พอจะอนุมานเกี่ยวกับงานได้ไหมได้ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารให้เกี่ยวอะไรกับงานเดี๋ยวสิ <laughs> ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารปุตตะแปลว่าการริเริ่มอะไรใหม่ๆอ่าเห็นไหมการริเริ่ม วันนี้ราหูเป็นเกษตราธิบดีในราศีกุมฉันอยู่บ้านฉันฉันอยู่บ้านฉันแล้วยังไงฉันอยู่บ้านฉัน เมื่อฉันอยู่บ้านฉันก็ต้องดูว่าฉันอยู่อย่างไรล่ะ เหมือนกับคุณอยู่ในบ้านอ่ะเนี่ยราหูเป็นคุณเนี้ยอยู่ในบ้านเนี่ย หากราหูทักษาดีงาม แสดงว่าราหูดี ลื่นลมเปิดเพลงฟังสบายใจดูหนังฟังเพลงลื่นลม สบายใจจัง นะแสดงว่าอะไรฮะ บุตรบริวาร อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่สร้างเรื่องไม่สร้างเรื่อง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีเห็นไหมเหมือนกับคุณอาจจะได้ชิ้นงานอะไรใหม่ขึ้นมา เริ่มต้นใหม่ดี เฮ้ยแสดงว่าชิ้นงานนี้ดีอนุมานได้ยังอนุมานได้แล้วเห็นไหมได้นะถึงไม่เห็นพระจันทร์แต่ก็อันอื่นก็ยังพอเอามาเทียบเคียงให้ได้ทำนายกันละ อย่างนี้เป็นต้นครับนะเป็นไงการเริ่มต้นใหม่ชิ้นการเริ่มต้นใหม่จะเป็นชิ้นงานใหม่หรือมีงานทำอยู่แล้วมีงานสำรองอะไรก็แล้วแต่ลุกขึ้นมาทำหรือได้รับชิ้นงานใหม่หรือมองเห็นชิ้นงานอะไรใหม่ๆราหูเป็นเกษตรแล้วก็ดีงามแสดงว่าชิ้นงานนั้นไม่เสียหายแสดงว่างานนั้นดีครับอย่างนี้เป็นต้นยกเว้นราหูเป็นกาลีเห็นไหมพอราหูเป็นกาลีเฮ้ยได้งานมาใหม่เริ่มต้นใหม่เป็นกาลีเอาละกูทำไมฮะเตรียมเหนื่อยละเราเตรียมเหนื่อยละเราเพราะอะไรราหูเกเรขึ้นมาแล้วสิเหมือนกับอยู่ในบ้านเมื่อกี้เปิดเพลงฟังนี้ ฟาดงวงฟาดงาเฟี้ยงของกันเต็มบ้านไปหมดอารมณ์เสีย นะการเริ่มต้นใหม่ก็ระวังติดติดขัดขัดครับ บุตรบริวารระวังสร้างปัญหาอันนี้ก็ถ่ายได้อย่างนี้ครับนะไหนเรามาดูพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนที่มังกรนะครับมังกรเป็นใครพันธุ พันธุไปอยู่ไหนพันธุไปอยู่มีนมีนว่ายังไงมีนคืออริ พันธุคือ คนในครอบครัวจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ คนในครอบครัวคุณนะ ก็จะเป็นญาติพี่น้องได้หมดอะคนในครอบครัวคุณนะ หลักทรัพย์ของพันธุก็บ้าน ที่ดิน ยานยนต์ นะครับจะเป็นคนหรือจะเป็นทรัพย์สินก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกันอาจจะ มาอยู่ในภพอริไง อริคือปัญหาอุปสรรคอริคือภาระหนี้สิน นะครับ ในส่วนดีถ้าพระเสาร์เกิดความดีงามเป็นไงพันธุตกอริได้จะดีงามดีได้ดีได้เลยแหละนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะสมมติพระเสาร์ดีงามอ่ะพระเสาร์ดีงามนะฮะพันธุตกอริ พระเสาร์ดีงามขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าเฮ้ยอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์คุณเกิดมีปัญหา คนในครอบครัวเขามาดีไง อาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณก็ได้หรืออสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เกิดภาระหนี้สินขึ้นแล้วยังไงคนในครอบครัวอาจจะช่วยแบ่งเบาหรือว่าปัดเป่าปัญหาภาระหนี้สินให้กับคุณอันนี้ถ่ายได้ นะฮะ แต่แต่ถ้าพระเสาร์เป็นกาลีหรือเกเรอะไรบางอย่างขึ้นมาเอาละทีนี้เอาละอลิเป็นอลิทันทีระวังอะไร ลัคนาราศีตุลถ้าเสาคุณเสียนะ คุณระวังมีปัญหากับคนในครอบครัวคุณนะผมบอกก่อน นะครับ คุณระวังมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์นะผมบอกก่อน นะฮะอาจจะ ภาระหนี้สินน่ะเฮ้ยบ้านที่ดินยานยนต์เกิดภาระหนี้สินขึ้นเป็นยังไงอะ หาทางแก้ไม่ได้หรือคนในครอบครัวเอาปัญหาเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ มาพึ่งพาคุณ อันนี้ก็ถ่ายได้ นะฮะ ในส่วนดีภาระหนี้สินและมีเสาดีๆมาสถิตอยู่ตรงเนี้ย นะฮะภาระหนี้สินเกี่ยวอะไรฮะอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เกณฑ์เนี้ย เกณฑ์นี้จะทายว่าคุณมีเกณฑ์จะกู้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอันนี้ก็ถ่ายได้และถ้าพระเสาร์ดีงาม การกู้ครั้งนี้ ไม่เสียหรอกครับ นะฮะแสดงว่ากู้แล้วน่าจะเอารอดน่าจะเอาอยู่ อย่างนี้เป็นต้นเป็นกันเรียกว่าเป็นภาระหนี้สินแล้วมีคำว่าทักษะดีๆอยู่เนี่ย เป็นภาระหนี้สินที่ดีแสดงว่าฉันจะมีภาระหนี้สินเกี่ยวกับของพวกเนี้ย ดี ทำไปเถอะทำได้ทำได้แต่ถ้าเสากาลีหรือเสาเสีย อันนี้ระวังระวังนะฮะกำลังจะกู้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถ ระวังติดขัดชะมัดญาติทำไมทำไมเขากู้กันผ่านไอ้ฉันนี่ก็โปรไฟล์ก็ดีทุกอย่างเอ้ย ทำไมมันไม่ผ่านวะเฮ้ยอ่าทำไมแกให้ฉันติดติดขัดขัดอย่างนี้ทำไมแกเรียกร้องอย่างนั้นยังแกจะเอารุ่นเอานี่กับฉันเหรอก็ถ่ายได้ทำให้การกู้ครั้งนี้ติดขัดไม่ราบรื่นหรือ กู้แล้วระวังเดือดร้อนคือเป็นทุกขลาภอ่ะอ่ะ กู้แล้วระวังเดือดร้อนนะ นะเช่นบางคนอ่ะเฮ้ยฉันมีเงินเดือนเงินกู้ วงเงินเนี้ยฉันคำนวณไว้แล้วก็อาจจะเดือดร้อนอย่างอื่นเช่นไอ้เรื่องภาระหนี้สินเนี่ยไม่เดือดร้อนเดือดร้อนอะไรอลิ ซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่ซื้อรถใหม่ พอได้มาเรียบร้อยอ่ะบ้านใหม่เป็นไงรั่ว <laughs> รั่วอะไรเงี้ยรถอ่ะเข้าศูนย์บ่อยแล้วเกินไปเฮ้ยอ่ะที่ดินเฮ้ยมีปัญหากับข้างที่ไว้ ได้หมดแต่ละคนเนี่ยจะให้ตุลมาเข้าแถวเรื่องเดียวกัน ไม่ได้ครับ ในรายละเอียดมันจะแตกต่างหัวข้อมันไม่ต่าง คือมันจะไม่เปลี่ยนในเรื่องหัวข้อ แต่มันจะเปลี่ยนในเรื่องของรายละเอียดครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีครับอย่างนี้เป็นต้นไหนเรามาเก็บสามองค์นี้ซินะฮะท่านแจ้งว่าอย่างไรพระอาทิตย์พระพุธและพระฤหัสบดี นะครับ พระอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ภพ ลาภะ งอกเงยดีงามอ่างอกเงยดีงามนะ มาสู่ราศีมิถุนภพสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ สุภะยังแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลซะอีกด้วย นั่นหมายถึงอะไรฮะ ลาภผลเนี่ย เหมือนกับในเกณฑ์นี้นะ ตุลในเกณฑ์นี้นะเหมือนกับในเดือนมิถุนาเนี่ย นะในเดือนมิถุนาเนี่ย เหมือนกับผลประโยชน์ของคุณเนี่ย มีเหตุผู้ใหญ่สนับสนุนนะ ทายได้คำเดียวเลยจริง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผลประโยชน์แก่คุณ นะฮะเนี่ยดูพระเสาร์ร่วมด้วยก็ยังได้เลยดูดูพระเสาร์ร่วมด้วยนะ อ่าพันธุตกอาเลียปัญหาอุปสรรคอะนะฮะ ไม่ว่าจะปัญหาอุปสรรคอะไรถ้าเสาร์ไม่เสียอาทิตย์ไม่เสีย เดี๋ยวจะมีคนที่มีอำนาจเหนือคุณ ให้ความอนุเคราะห์ ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ให้ผลประโยชน์แก่ฉันนะผลประโยชน์แก่ฉันนะ อันนี้ทายได้ครับ นะฮะนะฮะหรือจะบอกว่าเฮ้ยเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ควรจะมี ลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนา คุณจะเกิดความสำเร็จครับอันนี้ก็ทายได้ครับนะแต่ถ้าอาทิตย์เสียล่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งถ้าอาทิตย์เสียหายเกิดอะไร คุณต้องระวังผู้หลักผู้ใหญ่มารบกวนผลประโยชน์ที่คุณมี ความสำเร็จที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ ระวังมันจะติดติดขัดขัดหรือไม่สำเร็จเอาเสียเลยก็ได้ครับ หรือจะบอกว่าต่างถิ่นแดนไกลมีเรื่องมารบกวนผลประโยชน์ที่คุณมีอันนี้ก็ทายได้ครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือดวงอาทิตย์ครับนะฮะ ทีนี้พระพุธล่ะพระพุธฉันเป็นเจ้าเรือนที่ราศีมิถุนบ้านฉัน <laughs> บ้านฉันพอบ้านฉันแล้วไง ถ้าไม่เสีย ทายเหมือนอาทิตย์เมื่อสักครู่อ่ะ ก็ถ้าเสียก็ทายเหมือนอาทิตย์เมื่อสักครู่นี่แหละ อย่างนี้เป็นต้น แต่พระพุธท่านยังมาจากราศีกันภพวินาสนะเอาละทีนี้ วินาสนะเนี่ยมาอยู่ในภพ สุภะเนี่ยวินาสนะวินาศเฮ้ยโอ้โหฟังชื่อวินาศอีกวินาสนะวะวินาศวินาศวินาศแปลว่าเสียหายไม่ใช่เหรอใช่ แต่คุณจะทายวินาศให้เสียหายซะอย่างเดียวเนี่ย ไม่ถูกต้อง นะฮะอย่าลืมดูบริบทแห่งดวงดาวซะด้วยสินะครับ บริบทเขาว่าไงหากพระพุธมาดีวินาศก็วินาศเถอะวินาศมันแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังวินาศแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลนะฮะเท่ากับว่าเอ๊ะมีต่างถิ่นแดนไกลมาให้ผลประโยชน์ฉันเหรอถ่ายได้หรือ มีผู้หลักผู้ใหญ่ อยู่ข้างหลังคอยให้คุณอะไรบางอย่างอยู่ ถ่ายได้เต็มปากครับหากพระพุธดีนะ แต่ถ้าพระพุธไม่ดี วินาศคือวินาศทันทีครับ อันนี้ละเสียจริงละอันนี้ละเสียจริงละวินาศคือจะวินาศคือเสียหายเฉยๆหรือวินาศสันตโล ก็สุดแท้แต่ดวงชะตานั้นเถิดนะแต่ถ้าวินาศ เป็นกาลีขึ้นมายังไงก็เสียหายครับอะไรเสียหายเหรอ ผลประโยชน์ที่คุณควรจะมีเนี่ยอาทิตย์อยู่ด้วยผลประโยชน์ที่คุณควรจะมี ก็ระวังผู้หลักผู้ใหญ่อ่านะฮะอันเนี้ยวินาศแปลว่าเบื้องหลัง ผลประโยชน์ ความสำเร็จ ระวังความสำเร็จของคุณเนี่ย ระวังคนที่มีอำนาจเหนือกว่ามาลังแก ถ่ายได้ นะนะแต่ถ้าพระพุธดี เมื่อกี้ไงคนมีอำนาจเหนือกว่ารังแกพระพุธเสียถ้าพระพุธดีคนมีอำนาจเหนือกว่าแม่ เป็นกำแพงให้พิงเลยอ่ะนี่พี่คือกำแพงน้องน้องพิงมาเลยไม่มีทรุดนะโบกปูนอย่างนี้ไม่มีทรุดอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เรามาดูพระฤหัสบดีปิดท้ายกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ พระฤหัสบดีเนี่ยมาจากมีนก็ อรินี่แหละ นะฮะ ทายว่ายังไงหากพระรหัสดีไม่ว่าอย่างไงก็แล้วแต่ความสำเร็จเมื่อสักครู่ที่คุยมากับตรงเนี้ยพุธกับอาทิตย์เนี่ยที่คุยมาทั้งหมดอ่ะ ยังไงก็แล้วแต่ มันไม่ใช่พรมแดงให้เดินแน่นอนครับทายดีเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่พรมแดง ในสิ่งที่ดีงาม ทำไมครับ คุณเนี่ย จะต้องติดต่อสื่อสารด้วยนะคือพูดง่ายๆ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นตรงเนี้ย ที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ให้คุณหรืออะไรก็ช่างเมื่อคุยเมื่อสักครู่เนี่ย คุณจะต้องวิ่งเต้นก่อนด้วยนะเพราะอะไรฮะเพราะพฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นอริเขามาจากธนูครับภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าวิ่งเต้นติดต่อสื่อสารแสดงว่า ปัญหาคือในเดือนมิถุนาลัคนาราศีตุลเนี่ย มีเหตุให้คุณวิ่งเต้นติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างและคงจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้ ครั้งนี้เชื่อได้เลยครับ จะต้องมีคนที่มีอำนาจเหนือกว่ามาปฏิสัมพันธ์ด้วยครับ จริงครับ นะอยู่ที่ว่าอาทิตย์ พุธ พฤหัส ถ้าสามองค์นี้ดีนะ นะฮะถ้าสามองค์นี้ดีนะลัคนาราศีตุลในเดือนมิถุนายนนะ คุณจะต้องมีเหตุวิ่งเต้นอะไรเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกับฉันวิ่งเต้นผ่านผู้ใหญ่เพื่อความสำเร็จอะไรบางอย่างของฉัน และได้หรือเปล่าถ้าสามองค์นี้ไม่เสียได้ครับ แต่ถ้าสามองค์นี้เกิดความเสียหาย วิ่งเต้นให้ตายผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วย หรืออยากจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ ร้ายสุด ทายว่า ระวัง สามองค์นี้เสีย มีหนึ่งในนี้เสีย ระวังผู้ใหญ่รังแกก็แล้วกันเรียกว่าหรือไม่รังแกนะอ่ะผู้ใหญ่รังแกระวังหรือผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจเหนือกว่า นำปัญหาใหญ่ๆมาให้กับคุณได้เดือดร้อนกันนะเดือดร้อนเดือดร้อนอะไรเดือดร้อนเรื่องของผลประโยชน์ที่คุณควรจะได้ครับ อย่างนี้นี่คือคำทำนายในเดือนมิถุนายนสำหรับลัคนาราศีตุลครับ สวัสดีครับ